โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยนะผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของเรากันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากก็คือมีโปสเตอร์ประกาศแล้วก็คือการแข่งขันมหาลัยครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า จะจัดขึ้นอยู่ที่เอ่อมหาลัยเอ่อเกษตรศาสตร์ หรือว่ากำแพงแสนนั่นเองนะครับตอนแรกผมสงสัยว่าเอ๊ะมันคนละที่มันที่เดียวกันเหรอวะ แล้วเพื่อนก็บอกว่ามันคือมอเกษตรที่จริงผมนึกว่ามันเป็นมอกำแพงแสนผมนึกว่ามันเป็นคนละมอกันที่จริงมันคือมอเดียวกันโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องเตรียมตัวในการที่จะไปแข่งขันแล้วคราวนี้ผมจะเตรียมตัวแบบเนิ่นๆไปเลยนะครับมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรแต่วันนี้คอนเทนต์เราจะไม่ใช่การออกกำลังกายหรือว่าการมาบอกเทคนิคหรือว่าการทำ vlog อะไรต่างๆไม่ใช่ วันนี้เออมีคนถามผมหลายคนเนาะ เอฟ ซี หลายคนถามเพื่อนๆ YouTube user subscriber หรือว่าเอ่อชาว TikToker ก็ถามกันมาว่า อะไรใครคือเอ่อ ใครคือเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ่อจุดผลักดันเป็น inspiration หรือว่าเป็น motivation สำหรับผมวันนี้ผมก็จะพูดถึงบุคคลที่เอ่อมีอิทธิพลทางด้านความคิดการใช้ชีวิตแล้วก็เป้าหมายโอเคปะบุคคลเหล่านี้จะเป็นใครบ้างก็เชิญติดตามได้เลย
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.
มาเริ่มกับคนแรกของผมเจฟไซ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมอยู่ม สี่ นะครับประมาณปี สองพันสิบ เท่าไหร่อ่ะสิบหก สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะช่วงนั้นนี่คือ คลิปแรกที่ขึ้นมาในฟีด YouTube ผมก็คือเจฟไซนะคลิปแรกที่ผมค้นไป Body Transformation คลิปเจฟจะขึ้นมาคลิปแรกเลยนะครับเป็นโคตรแรงบันดาลใจเจฟเป็นคนที่ shape สวยทรงสวยนะครับสมบูรณ์แบบสำหรับผมเลยนะ ในอุดมคติถึงแม้เจฟจะไม่เคยได้แชมป์มิสเตอร์โอลิมเปียนะครับ เพียงได้เพียงแต่ได้เข้าไปแข่งเท่านั้น แต่เจฟก็ครองใจเอ่อคนที่ออกกำลังกายหลายๆคนครับและคลิปที่เป็นตำนานที่สุดในใจผมก็คือคลิปการที่เจฟไปถอดเสื้อเดินตามห้างโคตร inspiration อะแบบว่าทำให้ ผันตัวมาออกกำลังกายอย่างสมบูรณ์แบบเพราะเจฟเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ มากันที่อันดับสอง มิสเตอร์ดอเรียน เยต เอ่อผมบอกได้เลยนะครับว่าลุงแกเนี่ยเป็นคนที่ผมโคตรจะ respect โคตรจะเคารพนับถือ คือถ้าเจอก็คงต้องยกมือท่วมหัว คือไหว้ ยังกับเอ่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมขอเดชะครับ คือผมโคตรจะรักการใช้ชีวิตของแกเลยนะ ถึงแม้ว่าเป้าหมายของผมจะไม่ใช่การที่มีขนาดไซส์ที่ตัวที่ใหญ่เหมือนแกนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการก็คือ วินัยเว้ย การ train เอ่อความเข้มข้นทุกอย่างคือ mindset แกมันเหนือมนุษย์อ่ะ มันไม่ไม่มันไม่ใช่แบบ คนทั่วไปจะหามาได้ ถ้าเราถ้าผมมี mindset แบบแกก็คือ โอ้โห ก็คือจะพัฒนาแบบขั้นสุดยอดนะครับ คือสไตล์การ train ของแกเนี่ยแทบจะ train น้อยมากนะ แค่ สี่สิบห้า นาที แต่ ความเข้มข้นเนี่ยแบบมหาศาล นั่นคือเหตุผลที่ทำให้แกได้มิสเตอร์โอลิมเปียถึง หก สมัยครับ ทำให้ผมแบบโคตรจะ respect แกเลย ถ้าเจอก็คงอย่างที่บอกคงยกมือไหว้ท่วมหัวเลยนะครับ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
อันดับที่สาม มิสเตอร์คริส บัมสเตด คงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ว่าคนที่ มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของผมในปัจจุบันก็คือ ชายผู้นี้คริส บัมสเตด ไม่ว่าผมจะกินข้าวอาบน้ำดูหนัง ไอ้ดูหนังไม่ใช่ ไปเรียนเดินไปเรียนเอ่อการตอน train ทุกอย่างผมจะเปิดคลิปซีบัมดูตลอดเวลา โอเคปะ คือไม่เคยละจากสายตาเลย นะครับและเป้าหมายและนี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตผมนะครับ ในการที่จะทำหุ่นให้ ใกล้เคียงแบบเป็นทรงคลาสสิก เพื่อที่จะทำการแข่งขันนะ เพื่อตามล่ารางวัลตามล่าความฝัน เหมือนคริสเลยนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าผมไปแข่ง ผมก็จะทำหุ่นแบบนี้แหละ นี่เพราะว่านี่คือเป้าหมายของผม ผม respect ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ความทุ่มเทวินัย คือ ต้องยอมรับว่าคนที่เป็นแชมป์เหล่านี้นะครับ เอ่อเขามีวินัยที่เหนือกว่ามนุษย์ทุกคนไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกินที่ตามต้องกำหนด หรือไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่หนักหน่วง โคตร respect โคตรจะโอ้โห ผมไม่มีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งอ่ะเออคือแบบ โคตร respect โอเคปะสุดยอดสุด นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับ ที่เป็นตัว inspire หรือว่าผลักดันชีวิตผม ไม่ว่าจะเป็นเอิร์สเคเดนสกี้ ชาวเยอรมนีนะครับเควินเวโรนี โคตร respect เลยนะครับ และอีกคนก็คือทอมแพรตนะครับ คือปู่แกก็สุดยอดมากนะครับ โคตร respect ประมาณนี้นะครับ เหล่าคนที่มีส่วนช่วยในการ inspire แล้วก็ motivate ชีวิตผมให้ขับเคลื่อนไปในแต่ละวันนะนะ นอกจากเรื่อง training ผมก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะครับ นอกจากเรื่อง training ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะอืมสนใจเพียงแค่การ train แล้วก็การติดตามชีวิตหรือว่าการทำงานของคนเหล่านี้นะครับ เพราะว่าพวกเขาเป็นอะไรที่น่า respect มาก น่าเคารพรักมากนะครับก็ วันนี้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel channel เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดี เจอกันใหม่ นอนละ เดี๋ยวกล้ามไม่ใหญ่ไปละ